วุ้นกรอบอัญมณีสีอัมพันธ์มาแล้วเพื่อนๆ แล้วสีสวยๆแบบเนี้ยทำมาจากธรรมชาตินะ เป็นน้ำมะตูม เราใช้มะตูมแห้งแต่ต้องนำไปย่างก่อนเพื่อเพิ่มความหอมและลดความฝาดใช้ประมาณ สอง ชิ้นต้มกับน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะเพื่อนๆ ต้มแช่ไว้ด้วยไฟกลางประมาณ สิบ นาทีเราจะได้น้ำสีสวยๆแบบนี้เลย เราจะกรองก่อนนำไปใช้หนึ่งรอบนะเพื่อนๆ เพราะจะมีเศษมะตูมที่มันหลุดออกมาตอนต้มทำวุ้นกรอบเนี่ยเราใช้วุ้นผงตาโทรศัพท์นะ จะใช้ผงวุ้นเยอะหน่อย แล้วเราจะเพิ่มความหอมหวานด้วยน้ำตาลเคลือบคาราเมลมะตูมจะเป็นน้ำสมุนไพรนะ แต่น้ำตาลเราก็ต้องใส่จัดเต็มเหมือนกัน เพราะวุ้นกรอบจะกรอบได้ต้องมีน้ำตาลเคลือบอยู่ที่ผิวขนมนะ แล้วตัววุ้นกรอบเนี่ยสามารถเทใส่แม่พิมพ์ได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะกินวุ้นแบบน่ารักน่ารัก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบงานศิลปะเนี่ยก็สามารถนำวุ้นมาตัดลบเหลี่ยมลบคม ปาดวุ้นเก็บงานไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องรูปร่างรูปทรงสามารถทำตามจินตนาการได้เลย อันเนี้ยตอนทำเราก็ทำไว้หลายแบบอยู่นะ แต่ตอนที่เราปาดวุ้นเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนวุ้นเล็กๆอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆ สามารถจับให้เป็นกองๆแล้วเอาไปอบกินได้เหมือนกันนะ เราจะอบประมาณ สาม วัน ตอนนี้วุ้นกรอบของเราก็พร้อมทานแล้วนะ ผิวน้ำตาลที่เคลือบวุ้นเนี่ยมีความหนากำลังพอดี อยากจะบอกว่าวุ้นกรอบของเราตอนเนี้ยมีความกรอบนอกนุ่มในกินอร่อยมาก มาลองฟังความกรอบกัน